สวัสดีครับ มาพบกับ ทำความรู้จักกับบอนสีอีกชนิดหนึ่ง นั่นก็คือ ไก่สุดสงวน ปลายใบแหลมแต่ว่าก็ไม่เรียวเท่าไหร่ แล้วก็ พื้นจะเป็นสีเขียวเข้ม สีสีเขียวเข้ม แล้วก็ ตรงเส้นใบเนี่ย จะเป็นสีแดง แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นสีชมพูกับสีขาวปนๆอย่างเงี้ย อยู่ตรงกลางใบอย่างเงี้ยครับ ไก่สุดสงวน นี่ครับ จะเป็นอย่างนี้ พอกัดสีออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าใบอ่อนเขาก็ยังไม่กัดสีเขาจะเป็นพื้น พื้นอย่างนี้เลยนะครับ เป็น สีเขียวคล้ำๆหน่อย แล้วก็ จะมีเส้นตรงกลางใบ เป็นสีแดงนิดๆนะครับ อย่างนี้ นี่คือยังไม่กัดนะครับ ยังไม่กัดสี ใช่ไหม คนละต้นกันแล้วครับ ไอไอใบนี้ไม่ใช่นะ เป็น เป็นใบนี้ นี่ครับต้น ไก่สุดสงวน ต้นนี้ก็สวยนะครับ ราคาไม่แพงด้วย ราคาหลักร้อยต้นๆนะครับ สองสามร้อย ถ้าเป็นกอใหญ่ๆก็ เจ็ดแปดร้อยนะครับ ถึงพัน ใครสนใจก็หาซื้อ มา มาเก็บไว้ได้นะครับ เพื่อความหลากหลาย เพื่อ คนปลูกก็ถ้าชอบในความสวยงามของเขาก็ซื้อมา มา มาเพาะเลี้ยงให้เป็นกอใหญ่ๆ ก็ กระถางใหญ่ก็จะมีราคาหน่อย นะครับ ไก่